เมตตาครับ ปรารถนาไม่มีใครต้องการวุ่นวายนะท่านว่ามีความสุขกว่าท่านปีนเสาที่ว่าเขามีความสุขไหมล่ะ สุดท้ายแล้วสเกนะกัมเมนะปัญญายิสถะท่านทั้งหลายจะปรากฏโดยกรรมของตัวเอง ท่านเราทำอะไรเราจะได้ผลอย่างนั้นผมขอโทษนะบางทีผมก็ไม่ได้อ่านนะ กราบขอโอกาสครับยังไม่เข้าใจเรื่องที่เขาพูดเรื่องสมมุติบัญญัติ กับปรมัตถบัญญัติธรรมขอความกรุณาด้วย ความจริงในโลกนี้นะฮะ ก็มีสองอย่าง คือสมมุติสัจจะจริงโดยสมมุติ กับปรมัตถสัจจะจริงโดยปรมัตถ์ปรมะคืออย่างยิ่งอัตถะคือประโยชน์อย่างยิ่งจริงโดยประโยชน์อย่างยิ่ง ปรมัตถสัจจะ อย่างผมเนี่ยชื่อกรุงเนี่ยมหากรุงเนี่ย ถามว่าเป็นสมมุติสัจจะหรือปรมัตถสัจจะมันคือสมมุตินะ คนอื่นอาจจะเรียกผมกรุงก็ได้เรียกไอ้ ไอ้ฮะก็ได้ไอ้นู่นก็ได้นี่ก็ได้ใช่ไหมเขาเรียกได้ต่างๆคือสมมุติแต่สมมุติก็สำคัญครับเพราะอะไรทำให้เรารู้ฮะ แต่แต่สภาวะจริงๆแล้วเป็นปรมัตถสัจจะคือสภาวะธรรมครับ เพราะฉะนั้น พระที่คอนทันที่บรรลุธรรมเนี่ย เป็นอเสขบุคคลก็ดีหรือเป็นพระอริยะ นี่ผมถือว่าสนทนาธรรมกันนะฮะผมไม่บังอาจจะไปสอนใครนะครับ คือว่าสนทนาธรรมกัน คนที่ถึงสภาวะธรรมเนี่ยสภาวะเป็นเรื่องสำคัญฮะ อย่างท่านที่เห็นจริงๆเห็น สังขารน่ะคนเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้คืออะไรรู้จำนะฮะยังไม่รู้แจ้งอย่างผมก็เรียนมาเลยฮะ แต่ผมก็รู้อย่างเงี้ยเรายังพ้นทุกข์ไหม เพราะอะไรครับเรารู้แต่เรายังยึดถืออยู่นึกออกมา เออยังเขาเรียกว่าอาหังกังว่ามังกังอ่ะตัวกูของกูอ่ะ เนี่ยหลวงพ่อท่านใช้นะอย่าไปละตัวกูอ่ะอาหังการนะมันชัดไงฮะถ้าตัวข้าพเจ้าถามมันจะชัดไหมล่ะนี่คือสมมุตินะกูเนี่ยเอาง่ายๆแล้ว ท่านที่ถามว่าสมมุติเป็นยังไงก็เนี่ยถ้าคุยกับกูไม่ใช่กูอย่างเดียวนะ ข้าพเจ้าถ้าไปคุยกับท่านผู้นั้นโอ้กระผม อ่ะเป็นพระกับอาตมานี่คือสมมุติทั้งนั้นเลยสมมุติว่าเป็นข้าพเจ้าเป็นกระผมเป็นอาตมา เป็น เนี่ยนะสมมุติมันเปลี่ยนแปลงได้ครับ แต่จริงๆก็คืออะไรฮะสภาวะเนี่ยมันตรงอยู่แล้วเป็นปรมัตถ์ อันนี้ถ้าเรารู้อย่างนี้นะท่านจะทุกข์น้อยลงในโลกนี้ เพราะทุกข์ในโลกนี้มันมีทุกข์เล่นกับทุกข์จริงฮะ ทุกข์เล่นคืออะไรครับ ซื้อหวยท่านซื้อไม่ถูกอ่ะอู้บางคนแบบทุกข์มากเลยหรือว่าอกหักนะ ทุกข์มากเลยบางคนนะปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งจิตใจ แหมเสียดายอนาคตเสียดายชีวิตเสียดาย เพราะอะไรครับปรุงแต่งเนี่ยเอาทุกเล่นนะมันทุกเล่นทุกจริงนะท่านมีอยู่แล้วทุกคนนะความแก่ความเจ็บความตุยนี่คือทุกจริง แต่คนเราเอาทุกเล่นมันทุกจริงฮะเอาทุกจริงทุกเล่นอย่างเงี้ยขี่รถปาดหน้ากันเอาทุกเล่นเล่นไปทำร้ายกันก็มีฮะ นะสวัสดีทุกท่านผมไม่ได้กล่าวชื่อ นะครับมหากรุงฮะแต่เป็นคนบ้านนอก นะครับ ดูชื่อเพราะให้ดูเท่ไปหน่อยฮะมหาเนี่ยผมภูมิใจนะครับเพราะว่า คำว่ามหามีคุณค่าต่อความรู้สึก นะโอ้สวัสดีมีทักทายมาทางช่องแดงนะนะ อ่าคุณสุภาวดีนะครับผม อ่าผมยังไม่ได้แชร์ไปในช่องฟ้าเลยนะฮะ เขาเรียกว่าติดลูกคุยนะฮะ แต่ว่าคนเราเนี่ยเวลาคุยแล้วมันก็ต้องหยุดคุยเหมือนกันมันมีเรื่องคุยแล้วก็ต้องหยุดนะไปคุยพร่ำเพรื่อไม่ได้นะ อ่ะผมจะพูดเลยนะฮะที่บอกว่า ธรรมะคืออะไรท่านผู้นี้ชอบตั้งคำถามมากเลยฮะ ธรรมะคืออะไรอ่ะไปนู่นถามอีกแล้ว อ่ะไปอะไรอีกอ่ะวินัยคืออะไร ถาม ผมก็อยากจะร้อยว่าท่านถามตัวเองไหมว่าบัดนี้ท่านเป็นอะไร พิจารณาเนืองๆทุกวันทุกวันบัดนี้เราเป็นอะไร เนี่ยคือมันไม่ได้นะนะผมมาโอ้สม พระคุณท่านโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้จากพระคุณ นะครับ อันนี้แหละฮะเราแสดง ด้วยความเมตตากรุณาถ้าเราจะรักษาธรรมะเนี่ยทุกท่านนะครับ ทำความดีได้ ผมเนี่ยฮะ คือปรารถนานักปรารถนาหนาเลยว่า ทุกวันนี้อ่ะถามว่าผมจะถอดรหัสอาจารย์เบียร์นะฮะทำไมเขาคนถึงนิยมอาจารย์เบียร์ ประการแรก แกมีเมตตาบารมีฮะ เห็นนะเวลาคนเขาถามแกภาคภาคปฏิบัติ ทุกคำที่ผมพูดทำไปดูย้อนหลัง อี พี ต่างๆผมพูดซ้ำตรงกันเพงทุกอย่างเลยเพราะผมพูดแล้วผมกลั่นกรองก่อนที่ผมพูด อาจารย์เบียร์ที่ผมบอกเป็นเพชรเนี่ยเพราะอะไรฮะ บัดนี้อาจจะเป็นยังเจียระไนไม่มีแวววาวเท่าไหร่แต่อวัยลามันจะทดสอบคน เขามีเนคขมัชชาสยะ คือมีอัธยาศัยในการบำเพ็ญเนคขมะที่บอกปีหน้าจะบวชผมก็เชื่อว่าบวชบางคนบอกโอ้ทำไมไม่เชื่อเลย ผมผมเชื่อฮะ เพราะเราดูปัจจุบันน่ะถามว่า เราพยากรณ์ได้ไหมบอกคนเป็นอะไรเราพยากรณ์ดูปัจจุบันเขา ดูการกระทำของเขา นี่ฮะ ผมนึงบอกเลยว่า เขาอ่ะเป็นคนดีนะถามว่าเสน่ห์เขาอย่างหนึ่งผมบอกเลยนะ วิชาเป็นอำนาจมารยาทเป็นเสน่ห์ เขามีความอ่อนน้อมมันเป็นเสน่ห์ฮะ เสน่ห์ในตัวเขา แล้วก็คนที่ติดเขานะเพราะอะไร take care คนถามน่ะท่านผู้ฟังเราไปฟังเขาตอบเนี่ย เขาเอะอะพาโวยมีใครเคืองเขาไหมเขามีกระโถนเนี่ยมีใครกลัวเขาไหม เพราะเขามีเมตตาในใจไงฮะ ถามว่าพี่เบิร์ดเนี่ยทำไมเราถึงรักแกเขามีเมตตาเขาแสดงให้คนมีความสุข เพราะไม่ดูวันนี้ดูคนถ่ายรูปคนถ่ายรูปไม่หัวเราะเฮ้ยห้างกับแก แล้วแกน่ากลัวตรงไหนอ่ะ คำพูดแกนี่ละ คุณอ่ะมองคนเรามองแค่คำพูดอ่ะดีดูดูบอสดูฮะท่านดูดิฮะที่มีข่าวอ่ะดารานั่นที่มีข่าวดังอ่ะ แม่นั่นเรียกแม่เรียกแม่ด้วยนะแม่ตุ๊กแม่ตั้งอะไรติดเรื่องทองอ่ะ พูดดีไหมล่ะ นี่แหละครับเรามองความดีกันหลายชั้น เอาความงามนะความงามยังมีถึงสี่ชั้นนะงามนอก เสื้อผ้าใช่ไหม ผมเนี่ยไม่เคยมีเสื้อผ้าไม่เคยงามนอก งามมาอีกชั้นหนึ่งนะงามร่างกาย บางร่างกายที่งามกันแล้วหูอยู่ตรงหูดีมีหูอะไรพร้อม อ่าคือมันลักษณะได้งามมาอีกคืองามอัธยาศัยบุคลิกบางคนร่างกายไม่งามแต่บุคลิกดีเสื้อผ้าไม่ดีแต่บุคลิกดีงามมาอีกคืองามจิตใจงามมันสี่ชั้นเลยนะ คนดีก็เหมือนกัน เราจะไปมองว่าตัดสินคนนี้เป็นคนชั่วมันมันใหญ่ ต้องใช้หลักวิพัชวาทีครับจำแนกแยกแยะ อันนี้เออไม่งามตรงนี้แต่เขาก็มีส่วน เขาถึงมีคำเลยฮะหน้าเนื้อใจเสือหรือหน้าเสือใจเนื้อหน้าเนื้อใจเสือคืออะไรข้างนอกดีดูดีดูเลยเนี่ย แต่ข้างในมันใจเสือโหดร้ายอ่ะแล้วถามว่ามีไหมล่ะ กับหน้าเสือใจเนื้อดูหน้าหูไม่ค่อยจะดีพูดยามเลยนะแต่ใจดีอ่ะมีไหมล่ะ เขายังมีคำว่าขี้เมาใจดีอ่ะท่านก็ได้ยินไหมล่ะ ขี้เมาก็ยังใจดีนะอ่า อ่าแล้วอะไรอีกอ่ะ คนก็มีหลายอย่างอีกคนดูเหมือนจะดีแล้วดีไหมล่ะเหมือนท่านดูเหมือนเกือบถูกหวยอ่ะถามว่าท่านถูกไหมล่ะ กับดูเหมือนจะเลว คือเกือบผิดอ่ะซื้อหวยเกือบผิดแล้วท่านชอบไหมล่ะมันถูกไงแต่มันเกือบผิดเหมือนกันดูเหมือนจะเลว ดูเหมือนจะเลวก็คือดีนั่นเองฮะคนเราจะบอกคนเนี่ยดูเหมือนจะดีเอ๊ะพูดดีดูเหมือนจะเลวมันเป็นบุคคลประเภทอ้าว คือมันไม่เป็นจริงอย่างนั้นมันอ้าวไง แต่บางคนเออบุคคลที่เขาอุทานว่าเออเนี่ยคือสุดยอดแล้วเออตรงอย่างนี้เออถึงอาจารย์เป็นเอออย่างนี้นะ นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์จากผมบ้างไหมเนี่ยขอบคุณมากนะฆราวาสใฝ่ธรรมจะเกิดประโยชน์มากครับ คือผมก็คิดว่าวันหนึ่งนะฮะผมก็ต้องมาคุยอย่างนี้แต่ว่า ขออภัยว่าเวลาเนี่ยก็คงจะ พูดเวลานั้นบ้างเวลานี้บ้างนะครับ แต่เราถือว่าเราได้สร้าง บุญร่วมกัน ผมจะบอกเราทุกบทเราจะไม่พ้นในบุญกิริยวัตถุสิบประการนะฮะ ที่บอกอะทานมัยบุญสำเร็จโดยการให้ทานท่านไม่ได้ท่านมีหนึ่งบาทท่านเลยผมจะมีบาทอยู่ในห้องเลยฮะ อยากทำบาทก็เอาบาทพลาสติกอะฮะ หนึ่งบาทปุ๊บเอออยากสละมัจฉริยะคือความตนีในใจท่านใส่เลยบาทหนึ่งบาทหนึ่ง หลวงพ่อพระราชมยาน หลวงพ่อฤาษีวัฒาซุงนะฮะ คือถ้าบอกคือผมเนี่ย ศรัทธาโชคดีครูบาอาจารย์เนี่ยทั้งปฏิบัติทั้งปริยัตินะครับ ผมโชคดีศึกษาพันทางยอมรับ ผมก็ลองมาทั้งหมดเลยนะพระเครื่องคาถาอาคมอะไรต่างๆที่ผมได้ไปเรียนทำสามประโยคผมไป ผมศรัทธาทั้งหลักสุขเถื่อนผมไปท่องเลยนะคาถาเนี่ย เวทาสกุกุสาทเวทยสัตตตสายทัสสะทิกุกุติสากุตะกุภูปุกตะกุ อะไรที่ว่าดีอ่ะมันเป็นอุบายสงบใจใช่ไหมซื้อสมถะนี่เองนามะพะธรรมะพะธนะพะธนมะธนมะพะอิติปิโสเสเสอิเสเสพุทธนามิอิมินาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอินะอิเสเสพุทธนามิอิมะอิมินาพุทธังโสอิปะอิโสตังพุทธอิทะคือถามว่าอย่างนี้ไง เราถ้าทำแล้วมันเกิดปัญญาดีทั้งนั้นครับเกิดความสงบ ถ้าเราเข้าวัดเราปฏิบัติธรรมเราได้ เมตเราได้อะไรฮะปัญญากรุณาบริสุทธิ์ถือว่าเราถูกต้องแล้วฮะ เราได้ปัญญามากขึ้นเนี่ย ดูเหมือนจะงมงายที่ผมท่องใช่ไหมแต่เป็นอุบายสงบใจผมได้ความบริสุทธิ์มากขึ้นความสงบมากขึ้น ถามว่าดีไหมฮะ คือเราจะต้อง รักษาใจเราในปัจจุบันนะท่าน มีอะไรที่ดึงเราออกไปผมก็เสียดายเห็นคนอะเสียดายชีวิตคนละบางครั้งบางบางครั้งทุกสมัยก่อนก็บอกยังไงฮะ เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตุยหายากทุกวันนี้เพื่อนพาไปกินหาได้ไม่ง่ายฮะแต่เพื่อน พาไปตุยหาได้ไม่ยาก มันเปลี่ยนกัน นะครับอันนี้อันนี้เราคุยกันยังไงผมคุยถับไปกระทบใครขอประทานอภัยล่วงหน้าเลยนะฮะแต่ว่า ปรารถนานะในยุคปัจจุบัน ถามว่าพระ คุยเรื่องพระนะพูดวินัยอาจจะไปขัดใจพระพูดธรรมะอาจจะไปขัดใจโยมแต่อยู่ที่คนพูดครับ ถ้าเราคนนั้นตั้งพูดได้เป็นกุศล เขาได้บุญแล้ว แต่คนไปตีความผิดมันเรื่องของคนถ้าคนมีปัญญาเขาจะไม่ตีทางความผิดเลยฮะ เหมือนกันผมคุยเรื่องอย่างเนี้ย คนตัดคิดไปว่าก็เป็นกุศลกรรมของคนนั้น บัวหารทางศาสนาเลยเป็นกรรมของสัตว์ช่วยกันไม่ได้ ใช่ไหมฮะ เหมือนอาจารย์เบียร์เขาพูดตรงๆแหละคนยังตัดไปว่าเขาว่าอย่างนั้นเขาปฏิเสธอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นสุดท้ายฮะนิมนต์พระมา การเวลาจะพิสูจน์ครับ ระยะทางพิสูจน์มากการเวลาพิสูจน์คนผมพูดนี่นะฮะ ผมก็หวังบุญกุศลหวังประโยชน์ผมยังไม่ได้แชร์สักทีเนี่ยแต่ผมแชร์ก่อน เออ เพราะว่าผมไม่ได้ ในช่องฟ้าเนี่ยผมยังมันต้องให้เกี่ยวโยงกันฮะ มาเห็นคนสร้างบารมีทำความดีนะ เนี่ยท่านคุยกับผมเนี่ยฟังผมเนี่ยท่านก็ได้บุญธรรมัสวนะไมบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมนะครับ สวัสดีครับอ่าดีครับท่านมหาออกมาช่วยๆกัน ก็คือ นึกถึงนะฮะ พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่าการที่จะยกย่องทำให้สังคมดีคืออะไรครับ ต้องทำให้คนดีมีอำนาจ นะครับหรืออย่างไรครับ ทำให้คนดี อาจารย์เบียร์ที่ผมเออผมยังพูดไม่จบแล้วผมพูดถอว่าทันภัยทวนไปวนมา ความดีของอาจารย์เบียร์ที่ถอดรหัสแกนะครั้งหนึ่งแกมีเมตตาแก take care ถามทุกอย่าง คือเวลา เขาถามอ่ะโดยเฉพาะภาคปฏิบัตินะคนฟังเนี่ย ทุกคนเนี่ยโทรหาแกก็ต้องมีทุกข์ใจอยู่แล้ว บางคนทุกข์จริงๆนะฮะร้องไห้มาก็มี อกหักรักคุด ก็น่าเห็นใจบางคนก็มีโรคแบบ อาจารย์เบียร์ก็ take care ก็นี่คือความรัก ความรักอันนี้อาจารย์เบียร์ธรรมะอาจารย์เบียร์ไม่มีแฟน บางผมไปดูเขาดีเบตกับคนต่างศาสนิกอื่นใช่ไหม เหมือนกับจะ นั่นอาจารย์เบียร์ข่มอาจารย์เบียร์โอ้ยอาจารย์เบียร์ไม่เคยมีแฟนไม่ได้มีความรักจะรู้เรื่องความรักไงความรักมันมีตั้งสี่ชั้น นะรักตัวกลัวตายมีทุกคนใช่ไหมอย่าว่าแต่คนเลยหมาแมวมันรักกลัวตัวตายสองสูงมาหน่อยรักใคร่ปรารถนาอันนี้รักอย่างผัวเมียฮะ แล้วเป็นไงอย่างอย่างผัวเมียฮะ เผลอๆเลิกการทำร้ายกันก็มีนี่รักใคร่ปรารถนารักเมตตาอารีนี่สูงกว่ารักกับผัวเมียนะฮะอาจารย์เบียร์รักเมตตาอารี แล้วรักมีแต่ให้เนี่ยรักชั้นสูงรักจากอริยะเลยฮะ รักมีแต่ให้เนี่ยรักตัวกลัวตายรักใคร่ปรารถนารักเมตตาอารีรักเมตตาความรักมันยังมีถึงสี่ชั้นนะครับ นี่เลือกหลักหลักวิพัชวาทีครับ อ่าเป็นอ่านี่ คุณ ปันนะฮะ น้ำจันนะสวัสดีท่านมหากรุงครับ เป็นพระชอบอิจฉาท้าตีต่อยใช้ไม่ได้ อันนี้แน่นอนครับ หลักการสามอุดมการสี่วิธีการหก หลักการในการเผยแผ่ศาสนาหลักการสามคืออะไรสัพพปาปัสสะกระนังการไม่ทำบาปทั้งปวง สองกุศลสุปสมทานการทำกุศลให้ถึงพร้อม สามสัจจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วเอตังพุทธนาสานาสาสนังเอตังพุทธานาสาสนัง ทำสามการนี้เป็นคำสอนของพระเจ้าอันนี้คือหลักการสามอุดมการสี่ ขันติ ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติ ความอดกั้นนะเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวัตันตินิพพาพุทธา พุทธเจ้าตรัสว่านิพพานเป็นธรรมอย่างยิ่ง นหิปัพพชิโตปรูปคาตี นะ การทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย เพราะฉะนั้นทำไมท่าที่ถ้าต่อยมันเหมือนกับ อนุปวาโทไปว่าร้ายก็ไม่ได้นะฮะอนุปคาโทไปทำร้ายก็ไม่ได้อันนี้แหละฮะถามว่า ทำหลักการวิธีไว้แผ่ไหมล่ะ อันนี้เราคิดแค่นี้เองครับ คือว่าจริงๆนะ อาจารย์เบียร์ผมก็รู้ คือผมจะเดาลักษณะดูลักษณะอาจารย์เบียร์แกเป็นคนคนดีนะแต่การเวลาเนี่ยมันจะพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์คน คือ พระคุณท่านที่บอกติดติงผมก็เชื่อว่าปรารถนาแล้วผมก็รู้แต่ละองค์นะฮะผมพอพอรู้ฮะท่านก็ปรารถนาดีฮะ แต่ลีลาของท่าน บางรูปท่านเป็นพระปฏิบัติเหมือนกันนะ ท่านก็เป็นนักกวีนะเขียนก็คำพูดมันก็เร็วด้วยแต่ว่าผู้คอมเมนต์ต้องระวังแล้วกัน อย่ารักอย่าเคียดแค้นปวงชนทำถูกทำผิดยนเยี่ยงไว้เป็นคติแนะนำตนลุสวัสดิ์ปวงแฮ ทิ้งชั่วถือชอบใช้อย่างนี้ดีเสมอ อะไรที่บางทีสื่อมันชักให้รัก เราต้องมีเชิงของเรานะในยุคปัจจุบันเนี่ย ไปไหลตามนั่นก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องรู้เชิงของเรา เราก็จะไปเกลียดกันก็ไม่ได้อันนี้วิธีทำรักษาใจของเราสุดท้ายเนี่ย เราต้องมีมุมสว่างทางสงบที่ผมพูดอย่างนี้ไปแล้วทุกครั้งที่ผมพูด อัดคลิปอ่ะ สุดท้ายแล้วแบบผมวางคลิปผมต้องมาดูใจตัวเองเราต้องสงบสงบสงบ อโหสิเมตตาคือเราจะไม่ผูกโกรธกับใครเลยนะฮะมันทุกข์ใครครับ ระเบิดเนี่ยก่อนจะไประเบิดคนอื่นอ่ะมันระเบิดตัวเองก่อน แล้วกุดโทอัตถังราชันติคนโกรธจะไม่รู้อัด ไม่รู้ธรรมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ชื่นใจนะขอบพระคุณมากนะครับที่ ทุกท่านเนี่ย เคยเคยคอมเมนต์มากับผมนะฮะแสดงความเห็นว่าเอออยากให้สนทนาบางทีผมขออภัยว่าอาจจะพูดไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะฮะ พระถ้าอิจฉาเนี่ยก็ไม่ดีอยู่แล้วอย่าว่าแต่พระฆราวาสก็ไม่ดีฮะ พระบาลีมีว่าอรติโลกนาสิกาความอิจฉายังโลกให้พินาศ ทุกวันนี้ที่มีปัญหานะ แย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจเป็นใหญ่ อย่าว่านะฮะการเมืองการเมืองอิจฉากันก็มีฮะ อ่าเราก็พูดทุกคนนะครับผมบอกเราพูดวินัยไปขัดใจพระ ความจริงไม่ได้ขัดพระคุณท่านก็รู้ท่านก็สังวรแต่พูดธรรมะก็ไปขัดใจโยมแต่ขัดให้สะอาดทั้งมันเลยฮะ นี่ อ่า ปัญญาน้ำจันทร์ชอบติดตามหาพูด ผมอายุหกสิบห้าโอ้ ขอบพระคุณมากครับผม คืออย่างนี้นะฮะ การที่เราได้พบกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ อย่างน้อยเราฟังกันครั้งแรกเราต้องประทับใจบางทีคนเรานะ อ่า เพียงแค่เห็นบุคลิกเห็นครั้งแรกบางทีมันต้องตาต้องใจนะแต่อย่างผมอะอย่างอาจารย์เบียร์พูดเลยนะ ผมเห็นแกไลฟ์สดเมื่อปีที่แล้วก่อนผมไม่สนใจเลย ผมไม่เคยสนใจอาจารย์เบียร์เลยนะฮะ เพราะผมไม่เคยเห็นตัวจริงด้วย เพราะอะไร เพราะผมดูแค่เปลือกนอกเหมือนผมดูทุเรียนมีหนามผมทิ้งเลยผมไม่กินเลยเพราะว่า มันมีหนามเนี่ยฮะ หรือเห็นอะไรที่มันไม่สวยข้างนอกแต่ไปใกล้มันหอมทุเรียนมันหอมนะไปปอกเปลือกมากินเออมันรสชาติดีเหมือนกันอาจารย์เบียร์พูดตัวแ